สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ นี่ก็คือบริเวณของ โอ้โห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  น่ากลัว นะคะ เป็นบริเวณของกำแพงแก้วนะคะ ปราสาทตาพรหมซึ่งมีความกว้างขวางใหญ่โตมาก จุดกึ่งกลางของปราสาทเป็นที่ประทับของพระนาคปรก นะคะ ที่เป็นไฮไลท์แล้วก็เป็นความงดงามเป็นความสวยงามของปราสาทตาพรหมแห่งนี้นะคะนะดูเนื้อที่เนี่ยใหญ่โตมากนะคะ อันนี้สร้างถวายแล้วก็เขตนี้ก็จะเป็นชุมชนทั้งหมดเลยที่เข้ามาที่นี่นะคะ นี่คือเป็นการสรรสร้างในยุคสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเอา โดยรอบนอกนะคะ ปราสาทตาพรหมให้ทุกท่านได้เห็นว่า รอบของปราสาทตาพรหมนี้นะคะมีความกว้างขวางใหญ่โตขนาดใดนะเดินเที่ยววันหนึ่งนะไม่ครบไม่หมดแน่ๆเลยนะคะท่านผู้ชมไม่หมดเลยนะคะเนี่ยเดี๋ยวจากนั้นไปเดี๋ยวเราก็จะไปปราสาทบันเตยกระเดยนะคะ ซึ่งบันเตยกระเดยด้านหน้าของปราสาทเนี่ยจะเป็นสระน้ำบารายขนาดใหญ่มากนะคะ เป็นสถานที่ของ เป็นแหล่งน้ำอุปโภคบริโภคนะคะ ที่สำคัญของอาณาจักรขอมโบราณนะคะ อันนี้ยโสธรานะคะพาทุกท่านเที่ยวนะคะท่านผู้ชมได้เห็นนะคะ ดูซิกันว่ามีการสร้างในยุคสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7ว่าทำไมถึงสามารถสร้างได้แล้วก็เสร็จทันในยุคสมัยของพระองค์นะคะ นี้ด้านหน้าก็จะมีอีกปราสาทหนึ่งได้ยายอยู่ด้านหลังยายเห็นไหม ติดกันเลยเห็นไหมคะ อันนี้สิ้นสุดแล้วนะคะ ปราสาทตาพรหมนะคะ ต่อไปนี้ก็จะเป็นเห็นไหมคะ เห็นไหมอู้ยาวไปถึงโน่นเลย อันนี้เป็นปราสาทบันเตยกระเดยอยู่ด้านหลังนี่เห็นไหม จะเป็น กำแพงแก้วนะคะ เป็นกำแพงรอบนอกของปราสาทบันเตยกระเดยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า มีความงดงามขนาดใดนะคะท่านผู้ชม นะคะ